คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตาข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับอยู่ในของส่วนของ เกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ funnygame ครับ funnygame ก็จะเจอเกมตีตุ่นนะครับตรงนี้ครับตีตุ่นเรามันจะมาตีตุ่นกันนะครับผมเข้าไปที่ free mode นะ เข้า free mode ได้ครับเข้า free mode เลยครับปั๊บตรงนี้ครับงบผมครับ 1,000 บาท เริ่มที่10 บาทเลยครับ ไปนะครับไปนะครับ ตุ้ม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  ไม่ตายครับ100ไปแล้วครับ100มา600ครับ แลกกันครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่แตก20ก็ไม่แตกครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาครับเราเสียเปรียบโอ้โห300นะ มา300กระต่ายว่าไงจ๊ะ10ทีไม่แตกหยุดนะ1เนี่ยทีเดียวแตกครับ ไอ้ตุ่นว่าไงตุ่นไอ้ตุ่น ยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะ ลุ้นครับลุ้นไปเรื่อยครับ โอ้ว้าวครับนี่ว้าวผมงบผมมาแล้วนะ500ผม งบผมมาแล้ว500นะ500ครับ นี่ครับ กบว่าไง ตะกบ โอ้โห กบกินเหรียญเหลือเกิน แตกไปอีกครับ600นี่ ไปต่อครับ ไม่ตายครับ นี่20 บาท นี่ครับเมื่อกี้ใครหยุดก็ได้นะ ไปต่อครับเมื่อกี้ใครจะหยุดก็ได้นะครับผมไม่ได้หยุดนะ900นะเราก็มาเริ่มกันใหม่นะครับ300ครับ พี่วัวพี่วัวว่าไงพี่วัว พี่วัวแตกให้แล้วครับ มือเหมือนกันนะมือเหมือนกันนะ เรานะมือเหมือนกันนะ เรามือเหมือนกันนะ ผมไม่ไปต่อแล้วนะผมไม่ไปต่อแล้วผมบวกแล้วนะ โอเคครับผมบวกแล้วนะผมบวกมา580 บาทผมต้องหยุดแล้วนะ ไม่รู้จะได้อะไรเกิดขึ้นบ้างนะไม่รู้จะได้อะไรต่อไปผมไม่เสี่ยงแต่ผมหยุดเสี่ยงก็ได้นะครับใครทุนหนาก็เสี่ยงไปครับ อาจจะบวกก็ได้นะลองกันดูนะครับวันนี้ ผมลาไปก่อนครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ กดไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆครั้งต่อไปนะผมบอกไว้เลยวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ